สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผม Illusion Gamer TV นะครับ ก็นี่ก็เข้าสู่ช่วงปีใหม่ 2015 แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ <coughs> ก็ในวิดีโอนี้ก็จะมาเล่า จะมาบอกข่าวว่าในปี 2015 นี้เราจะพูดอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเกิดเนี่ย เราก็ต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปเท่าไหร่ เนื่องจากว่าติดสอบ จริงๆเทอมที่แล้วก็ติดสอบเหมือนกัน ก็ติดสอบเยอะมาก <laughs> แต่ตอนนี้ว่างแล้ว ก็พยายามลงคลิปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แหละ กำลังพยายามอยู่นะจ๊ะ ในปีนี้เราก็จะมีอยู่ 4 โปรเจกต์หลักๆ ใน 4 โปรเจกต์หลักๆเนี่ย เราก็จะมีโปรเจกต์เก่า 2 โปรเจกต์ และโปรเจกต์ใหม่อีก 2 โปรเจกต์ นะฮะ คือตอนนี้เราจะเอาสิ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยแค่ 2 โปรเจกต์เท่านั้น เราต้องเคลียร์ทั้งหมด 4 โปรเจกต์เนี่ยให้เสร็จ ภายในปีนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันก่อนว่า จะมีอะไรในช่วงปี 2015 นี้นะจ๊ะ มาเริ่มแรกเลยครับจากซีรีส์ภาคตอนยาวนานซะเหลือเกินไม่ยอมภาคไปไหนเลยคาอยู่ที่ part ที่ 2 ก็มากันสักทีนะครับใน2ปี 2015 กับ Dark Rider 2 นั่นเอง กำหนดการลงคลิปก็คือเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ หลังจาก ปิดเทอมไปก็คือหลังจากเดือนมีนาเป็นต้นไป ก็ทำการลงคลิป Dark Rider ไว้ คือตอนนี้เราอัดไว้ เยอะแล้วลงไว้แล้ว แต่ยังไม่เปิด เพราะว่าเราจะสะสมเรื่อยสะสมเรื่อยๆเพราะถ้าปล่อยรวดๆปล่อยรวดๆมันทำให้เรารีบ โอเค ก็ต้องขอเรียนหน้าที่นี้ด้วยนะ มาอยู่กับซีรีส์ที่2นะครับกับ Outlast นะจ๊ะ เป็นซีรีส์ที่ไม่ค่อยอยากจะแตะมันเท่าไหร่ เพราะว่ามัน <laughs> น่ากลัวมาก <laughs> ก็ในซีรีส์นี้ก็จะปล่อยในภายในเดือนมีนาเหมือนกัน หลังจากที่เราปิดเทอมไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อจะให้ได้ดูได้อย่างเต็มที่ต่อเนื่องไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเร่งตัวเองมาก ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย ค่อยๆเล่นไป <laughs> ในซีรีส์นี้ก็ จาก part หนึ่งเนี่ย เราเล่นไปแค่ 30 วิ เอ้ย 10 วินาที <laughs> 10 นาที ก็ใน part ต่อๆไปเนี่ย จะเล่นให้เกิน 10 นาทีให้ได้ ก็คือภายในครึ่งชั่วโมง จะเล่นให้ได้มากกว่านี้ให้ได้ เราจะได้ลดขนาดของไฟล์ part เนี่ยให้เล็กลง ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าซีรีส์นี้จบ ภายใน 2016 เนี่ย ผมอาจจะเล่นในส่วนของ DLC ก็คือ Whistleblower อ่าฮะในส่วนของ Whistleblower แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นเกมใหม่ๆมาแทน ก็คืออาจจะมีเกมผีใหม่ๆมา เพราะฉะนั้น อย่าลืมติดตามกับซีรีส์ Outlast ด้วยนะครับ ต่อมาในซีรีส์ที่ 3 กับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย Nexon กับเกมที่มีชื่อว่า Closer Dimension Conflict โดยเกมนี้เป็นแนว 2D Side Roll หรือแนวด้านข้างนั่นเอง อธิบายคร่าวๆก็คือในนี้จะมีให้เลือก4อาชีพ ก็คืออาชีพแรกคือ Striker โดยเป็นพระเอกที่ชื่อว่า C5 เป็นตัวที่ใช้อาวุธกันเบรด ว่องไว และสามารถโจมตีได้ทั้งระยะไกลและระยะใกล้ ต่อมาคือยิซวยบิ เป็นตัวละครที่2 คลาส Caster ชำนาญด้านพลังเวทสูง รุนแรง พอๆกันเลย ต่อมาในอีกอาชีพคือซีองยูริหรือคลาส Ranger ตัวนี้เป็นตัวที่ถนัดทั้งตีใกล้และตีไกล เรียกได้เลยว่าแทบไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย เพราะเธอจะมี2อาวุธคือคาตาน่าและ ปืน ต่อมาในอาชีพสุดท้ายก็คือ J หรือคลาส Fighter เป็นตัวที่ถนัด การโจมตีระยะใกล้สูง โจมตีเร็วมาก สามารถ combo ได้อย่างไม่ยั้ง เป็นตัวที่ใช้หมัดในการต่อสู้นั่นเอง กำหนดการปล่อยเกมนี้ก็คือภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นอดใจรอกันด้วยนะ แล้วก็มาอยู่กับเกมซีรีส์สุดท้ายนะครับ กับเกม MOBA ที่มากเป็นมากกว่า MOBA นั่นคือเกม Hero of the Storm Online นั่นเอง เกมนี้เป็นเกม MOBA ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ก็อยู่ใน Technical Alpha แล้วผมได้อีเมลมา อีเมลแจ้งมาว่าคุณสามารถเข้าเล่น Technical Alpha ได้แล้วก็โอเค ฉะนั้นเอามา cast เลยแล้วกัน เกมนี้มันก็เป็นเกม MOBA ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ามันต่างจาก .A มากเลย เพราะว่า 1 เกมเนี่ยมันเล่นได้แค่ 30 นาที อย่างต่ำแค่ 30 นาทีพอ 2 ในเกมเนี่ยมี quest ให้ทำ มันไม่ใช่ MOBA ทั่วๆไป เพราะ MOBA ปกติจะไม่มี quest ให้ทำ แต่ว่าเกม Hero of the Storm จะมี quest ให้ทำ แล้วผลตอบแทนที่ได้ก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นพวกมังกร เราได้มังกรมาเป็นพวกได้ช่วยตี เอาช่วยตีป้อมให้ ป้อมพังทลายนั่นเอง แล้วก็ tower ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปใน tower ได้จนกว่าจะทำลายหน้าป้อม หน้าป้อมก็จะมีกำแพง เราจะ ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะเข้าไปหากำแพงไม่ได้ เข้าไปหลังกำแพงไม่ได้ ถ้าไม่ทำลายกำแพงก่อน เพราะฉะนั้นเกมนี้จะเด่นๆก็คือกำแพงเราจะไม่สามารถเข้าไปได้เด็ดขาดจนกว่าจะทำลาย แล้วหลัง tower เนี่ย หลังกำแพงเนี่ยจะมีบ่อพักฟื้นเลือดให้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา dive ป้อมเนี่ยหลายคนจะรู้ดีว่า dive ป้อมเป็นไง เราจะเข้าไปไม่ได้เด็ดขาด ต้องคิดให้ดี เพราะว่าจะมีบ่อให้ฟื้นเลือดทันที แบบกดปุ๊บเลือดเพิ่ม กดปุ๊บเลือดเพิ่ม เดินไปกดเลือดเพิ่มเลย ไม่ต้องเข้าไปถึงบ่อ ก็สามารถมีเลือดเต็มได้ ต่อมาเกมนี้จะมียานพาหนะ เช่นม้า ตัวอะไรทุกตัวที่สามารถขี่ได้ จะสามารถเอามาเล่น เอามาขี่รอบ map ได้ ทั้ง map ของ Hero of the Storm เลย ต่อมามันจะมีโหมดหลายโหมดไว้เล่น อย่างเช่นโหมด Go Rush อันนี้อธิบายคือโหมด Go Rush ก็คือเป็น map 2ทางกับ 1 ใต้ดิน 2 ทางก็คือ 2 ทางปกติไม่มีอะไรมากกับ 1 ใต้ดิน 1 ใต้ดินคือชั้นใต้ดินที่เป็นเหมืองทอง ก็จะมี monster ต่างๆให้เราเก็บ EXP ได้ไม่อั้นเลย มาต่อมา ค่าประสบการณ์แชร์ทั้งทีม แบ่งปันกันพื้นที่ทั้งหมด และจุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีของให้ซื้อเกมนี้มีข้อดีข้อเด่นเลยคือไม่มีของให้ซื้อ กลัวการ OP ของทั้งสองฝ่าย แบบโอ้โหนี่เก่งมากออกของดีมากเลยโอ้โหชีวิตแย่แน่ๆ ไม่มีแล้ว เกมนี้จะไม่มีของให้ซื้อ แล้วทุกครั้งที่อัพเลเวลจะมีให้เลือกสายต่างๆ มีให้เลือก talent ต่างๆ ตามนี้ นี่ก็คือเกมของ Hero of the Storm นั่นเองกำหนดการปล่อยคลิปจะปล่อยในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมประมาณนี้ อยู่ในช่วงนี้ขอเวลาพักฟื้นก่อนแล้วกันนะ และนี่ก็จบกันไปนะครับกับอีก part หนึ่ง part นี้ก็จะพูดไว้ว่า นี่แหละคือ 4 โปรเจกต์ที่เราจะทำในปี 2015 นั่นเอง โปรเจกต์นี้ก็มีโปรเจกต์ 4 โปรเจกต์ใช่ไหมก็จะมี Darksiders 2 Outlast Hero of the Storm แล้วก็อีกอันนึงเป็นนึกชื่อไม่ออก Closer Dimension Conflict โอเคเพราะใน 4 โปรเจกต์นี้ก็จะมาทำในปี 2015 นะครับ เพราะเนื่องจากภาระเยอะ เวลาไม่ค่อยพอ ก็ใน 4 โปรเจกต์นี้ที่เราทำในปีนี้เนี่ย ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยสำหรับทุกคนที่ไปดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ข้างล่างก็กดเอาเมาส์เนี่ยจิ้มเบาๆลงที่กดติดตามหรือกด Subscriber นั่นเอง Subscribe นั่นเอง ก็ถ้าคุณกด Subscribe แล้วคุณจะได้ดูคลิปของผมทุกๆ part ทุกๆ ครั้งที่ผมลงเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Illusion Gamer ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ